สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว โดยคลิปนี้จะมา แนะนำการทำภาพ แบบว่า เพื่อนๆเคยแบบว่าเคยไปเที่ยวแบบว่า ตามสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ขึ้นไปบนแบบ ภูเขาสูงๆหรืออะไรแบบนี้ไหม คือบางทีอ่ะ เราไปแบบจังหวะไม่ดีอ่ะ คือแบบ บางทีฝนอาจไม่ตกนะ แต่ บรรยากาศวันนั้นคือมันแบบว่า ฝ้าหมอกอ่ะ เต็มไปด้วยฝ้าหมอกอ่ะ สมมติเรา กำลังจะถ่ายรูปภูเขาหรือวิวเมืองอะไรเงี้ย แล้วด้วยแบบ ฝ้าหมอกเยอะๆเนี่ย เวลาถ่ายรูปออกมาเนี่ย มันก็ จะประมาณนี้ นี่ นะน่าจะเห็นภาพนะครับ คือแบบวันนั้น พอดีอันนี้ทริปนี้ผมไป vietnam เมื่อประมาณสิ้นเดือนพฤษภาที่ผ่านมาเองเนี่ยแหละ มันแบบ โหเสียดายมากเลย ฝ้าหมอกเต็มหมดเลยนี่ถ้าไม่มีฝ้าหมอกนี่โหวิวนี่เคลียร์มากเลย แต่ทำไงได้ครับก็ ไปถึงแล้วอะนะจะไม่ถ่ายก็ไม่ได้ เดินก็เหนื่อยขึ้นเขา อันนี้ชื่อเมือง Bắc Son Bắc Son BACSON นะครับ น่าอ่านว่า Bắc Son มั้ง Bắc Son หรือบักซันอะไรสักอย่างนี่แหละ อยู่ที่ vietnam ออกจากฮานอย ประมาณ2ชั่วโมงกว่าก็ถึงแล้ว เมืองนี้สวยมากครับ ภูเขาแบบโอ้โหแบบ แบบเหมือนแบบมีคนมาจับวางไว้ครับ อันนี้เป็นแค่มุมแบบ มุมแคบๆนะ เดี๋ยวจะให้ดูมุมกว้างๆในภาพใน Flickr ที่ผมแต่งรูปเสร็จไปแล้ว นี่อันนี้ ให้ดู นี่อันนี้คือมุมอีกด้านหนึ่ง คือแบบว่า สวยงามมาก แบบ โหแบบไม่ได้เห็นวิวสวยๆแบบนี้นานแล้ว คือไปแบบเห็นแบบพอขึ้นไปบนเดินขึ้นเขาไปประมาณชั่วโมงนึง แล้วก็ปีนท้านดานฟ้าเขาอีกนิดนึง แล้วก็นี่เห็นวิวแบบนี้เลย ภูเขาทุกลูกแบบถูกจัดวาง นี่ให้ดูอีกภาพหนึ่งครับ นี่อันนี้คือมุมกว้างๆ อันนี้ผมถ่ายเป็นพาโนรามาเป็นแนวนอน แนวนอนมาสักสามสี่ใบมั้ง แล้วก็มาต่อเอา คือถ้าถ่ายใบเดียวเนี่ยมัน มุมรับภาพมันจะไม่ได้ประมาณเนี้ย ก็เลยต้องถ่ายพาโนรามามา โอเค ถ้างั้นมาเข้าเรื่องกันต่อ เนี่ย อย่างภาพเนี้ย ดูเผินๆแบบมันก็เคลียร์ไม่ค่อยมีฝ้าหมอกอะไร แต่ในสภาพจริงๆแล้วอะ วันนั้นที่ผมไปอะ มันเป็นแบบนี้เลย เนี่ยแบบนี้เลยเนี่ย นี่ถ้า นี่กลับมานี่แบบโอ้โห เอ๊ะ จะแก้ไขรูปยังไง ก็ลองดู เราก็ลองใช้โปรแกรมแต่งภาพดู แก้ไขมัน ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่านะ เปิดโปรแกรม Lightroom ก่อน คือบางทีเราคาดเดากับธรรมชาติยาก ยิ่งไปช่วงหน้าฝนเนี่ย โอ้โหแบบ ยิ่งเป็นลุ้นเลยวันไหน ฝนไม่ตกฟ้าดีนี่โอ้โหต้องลุ้นกันแบบ วันต่อวันเลย นี่คือสภาพความเป็นจริง สภาพความเป็นจริงอันนี้คือไฟล์รอ จากกล้อง Canon 6D ครับ หลังจากที่แต่งเสร็จแล้ว น่าจะประมาณ นี่ประมาณนี้ น่าจะประมาณนี้ ให้ดู before กับ after โอ้โห คนละเรื่องเลย อ่ะ ถ้างั้นเรามาลองแก้ไขภาพที่แบบฝ้าหมอกขาวๆ ไม่เคลียร์ ดูกันนะครับ มาเริ่มกันเลย ก็คอยดูเมาส์ที่ผมจิ้มตามเครื่องมือด้วยกัน บางทีผม อาจจะแบบเพลินๆกับแต่ง แต่จะคอยพูด ไปด้วยแล้วกัน ส่วนใหญ่อะเวลาผมแต่งรูปอะก็ จะมาที่เครื่องมือนี้ก่อนเลยนะ อันนี้ไม่มีแบบแผนนะ แล้วแต่ใครจะทำอะไรยังไงก็ได้ แต่นี่คือผมกำลังอธิบายในแบบที่ผมชอบทำ เป็นประจำประจำ ผมจะชอบอย่างแรกเลยอะคือผมชอบเช็ครูปก่อนเลย ว่ารูปที่ผมถ่ายมาเนี่ย เบลอไหม เอาโฟกัสไหม คือถ่าย over under มาไม่ค่อยซีเรียสมากเท่าไหร่กับเรื่องที่ถ่ายเบลอเนี่ย ถ้าถ่ายเบลอมันนี่แบบผมว่ามันแก้ไขแบบยากเลยอะ หรือบางทีผมลบทิ้งเลยนะแบบองค์ประกอบดีๆอะไรเงี้ยแบบ เพื่อนๆหลายคนแบบลบเลยเหรออะไรเงี้ยผมคือแบบไม่รู้สิคือผมแบบ เอากลับมาแล้วมัน ไม่รู้อะไม่สบายใจในเมื่อมันอยู่ในกล้องเราก็ลบซะเลย งั้นเรามาลองปรับความคมชัดดูก่อน โดยรวมแล้วภาพนี้ ก็ถ่ายมาชัดของมันแหละ ภาพนี้ถ่ายด้วย ISO 100 ระยะที่ 58 มม f11 นะครับ น่าจะใช้ขาแหละอันนี้ 5.0 วิ เราก็นั่งเช็คภาพ แนะนำทุกครั้งว่า เมื่อเอาโปรแกรมเอารูปแบบเข้าโปรแกรม Lightroom แล้วมานั่งเช็คภาพดูก่อน ว่าชัดไหมผมเคยแบบทำแบบไม่ได้เช็คก็ทำไปปุ๊บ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 แล้วมาซูมดูแบบประมาณเนี้ยเอ้าเราถ่ายเอาโฟกัสมาเงี้ย เวลาที่เราเสียไปเป็นชั่วโมงนี่คือแบบ เสียไปเลยอ่ะ คือทางที่ดีเราควรจะมานั่งเช็ครูปดูก่อน โดยรวมก็โอเค ดูดิ ดู โอเคยังอัดอยู่ ดังนั้นเราก็เริ่มปรับความคมชัดก่อนแล้วกันนะ ดูไอ้จอเล็กที่ประกอบด้วยก็ดีนะครับ เหมือน มันจะซูมเข้าไปให้อีกหน่อยมั้งหรือยังไงเนี่ย ถ้าเราปรับชัดเกินไปมันจะดูกระด้างนะ ดังนั้นผมเอาสัก100แล้วกัน ดูดิ จากของเดิม คมชัดขึ้นเยอะเลย เอาละ รูปนี้คือเราสบายใจแล้ว เราไม่เอาโฟกัส เราก็มาปรับ masking ความนวลเนียนของมัน นวลมากไปก็จะดูเบลอๆไปหน่อย เราก็เอาพอลบๆแบบไอ้จุด เม็ดๆออกไปหน่อยแล้วกัน สัก 23 ลูมินันนี่ อันนี้ก็นวลนุ่มเลย นุ่มไปก็เสีย detail ไปนิดนึง แต่ก็ได้อยู่ ประมาณนี้ โอเค ความคมชัดเราได้แล้ว เราแก้ไขมาเรียบร้อยแล้ว งั้นเราก็ค่อยเรียงลงไปแล้วกัน เรียงแต่ทีละเครื่องมือ ภาพนี้มันต้องโดน contrast อะ มันต้องโดน contrast ลองดูพื้นบริเวณทุ่งนานะ เมื่อผมอัด contrast เข้าไป ความฝ้าหมอกก็ดูจะหายเป็น ทุ่งนาคือแบบว่าดีขึ้น แต่ว่าบริเวณท้องฟ้านี่ น่าจะเสียรายละเอียดไปนะ ถ้างั้นประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ประมาณนี้ แล้วก็ไฮไลท์ก็จะเป็นพวก ดึงรายละเอียดกลับมา ดูสิ มีอะไรให้เรากลับมาไหม ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่ว่าพวกไฟเมืองก็อาจจะพอได้หน่อยนะ เห็นไหม ได้มานิดนึงอ่ะ ทางกันดึงให้สุดไปเลย เสียงอาจจะเบาไปนิดนึงนะครับ ก็เร่งลำโพงเสียงลำโพงเอาแล้วกันนะ Shadow นี่ไม่เอาไว้ก่อน ยังไงเดี๋ยวมันทำให้ขาวเข้าไปอีก เอาไว้ก่อน ไว้นี่เขี่ยดูสิ ก็ทำให้ขาวไปอีก โอเค ถ้างั้นเรามา back ดีกว่า back ถอยหลังหน่อย จากภาพ before กับ after ก็ดีขึ้นมาหน่อยนึงนะ แต่ยังไม่ดีสักเท่าไหร่ อันนี้ ท่านนุ่ม ที่สำคัญอย่าลืมเช็คดูด้วยนะครับว่าภาพเราอ่ะมันอมน้ำเงินอมฟ้าอมสีอะไรเงี้ยความเพี้ยนของสีอะครับ ทั้งภาพอ่ะเรามาดูด้วยตอนแรกมันอยู่ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ใช่ไหม เราก็ลองดันไปสักให้มันเหลืองๆหน่อยแล้วกันให้มันไปทางโทนเหลือง ประมาณนี้ น่าจะพอได้ เดี๋ยวส่วนสีเอาไว้ก่อนดีกว่าถ้างั้นเรามาแก้สีแก้ไขเฉพาะจุดตรงที่เรา เน้นส่วนใหญ่ผมว่าถ้าคนมองรูปเนี้ย เขาคงไม่มองแบบท้องฟ้าแน่ๆเพราะฟ้ามันไม่ค่อยมีอะไรเขาจะมองที่ไฟเมืองกับบรรยากาศของภูเขา ผมก็เลยคิดว่าน่าจะทำให้บริเวณนี้ ดูโดดเด่นแล้วก็น่าสนใจ แต่ตอนนี้มันขาวอยู่มันเป็นฝ้าหมอกอะไรเงี้ยงั้นเรามาลองดูนะ มาใช้เครื่องมือนี้ก็ได้ Radial Filter ตัวนี้ก็ได้ แล้วก็ลองปรับ contrast ดูสิ contrast ทำไปปรับไปนะครับ มันแต่ละรูปแต่ละก็ ไม่ตายตัว ลองดู ผมคุมประมาณโซนนี้แล้วกัน มาดูปึ๊บอันนี้ของเดิมนะ เมื่อผมดันบวก contrast ไปฟืบ เฮ้ย รู้สึกว่ามันจะมีความคมความแบบคือ ดีขึ้นอะ เหมือนเรากำลังทะลุฝ้าหมอกลงไปเพื่อให้เห็นเมืองข้างล่างด้วยเครื่องมือนี้ ด้วยฟังก์ชันนี้ชื่อโอเค ก็ได้อยู่ได้อยู่ contrast ประมาณนี้ ลองใส่ไว้เข้าไปสิ และ quality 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 แต่ตัวนี้พอเราดันเยอะไปมันทำให้ภาพบริเวณเมืองเนี่ยเคลียร์ขึ้นแต่ว่า ผลของมันคือที่ตามมาคือมันดูแข็งกระด้าง เห็นไหม แต่ก็ไม่เป็นไรนะทำไปก่อนอันนี้ทำ เป็นแบบ เป็นไกด์ให้ดูแล้วกัน เผื่อ เพื่อนๆจะเอาไปต่อยอด ในการทำในแบบ ของตัวเองประมาณนั้น พอได้ Saturation ใส่ไหม เคลียร์ไปหน่อยนึงก็ได้ sharp หน่อยไหม sharp ไปทัก20เราลองซูมไปดู ก็พอได้นะ เรามาดูภาพเก่าภาพไฟล์รอ ดูสิ เริ่มดูน่าสนใจขึ้นเยอะ จากภาพเดิมแบบ โอ้โหแบบ นี่ ฝ้าจับหน้าเลนส์หรือเปล่าเนี่ย อ่ะ มาต่อ เรารู้สึกว่าภาพมันก็ยังมืดๆอยู่ใช่ไหม ก็ลองดันไว้ดู พอได้ พอได้ มาในส่วนของ Luminance นี่ไอ้ฟังก์ชันที่เกี่ยวกับพวกสีดูนะ เป็นไง คือบริเวณทุ่งนาเนี่ยมันเป็นสีเขียวใช่ไหม แต่ตอนนี้มันดูเขียว มันดูจมๆใช่ไหม มาตรงนี้นะครับ ดูเมาส์ผม นี่ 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 มาตัวนี้ นี่ นี่ แล้วก็ลองบวกกรีนเข้าไป โอ้โห เป็นไง สีเหลือง แต่ว่าเวลาดึงสีเหลืองก็ทุ่งนาอาจจะสว่างขึ้น แต่ว่าส่วนรายละเอียดไอ้พวกสีเหลืองตามไฟเนี้ย อาจจะหลุดไฮไลท์ แต่ก็ไม่เป็นไร ทำให้ดูเป็นไกด์ไปก่อน ดูนะครับ ฟืบ พอได้ orange orange โอ้ orange ประมาณนี้ เราดูว่าแบบ ทุ่งนาหรือบริเวณนี้ยังดูมืดๆไปหน่อยก็มาที่ adjustment brush ก็ได้ adjustment brush บวก exposure ไปสัก 40 แล้วลองระบายดู เอ้ย เยอะไป เยอะไป ไม่เอา น่าจะ 20 ก็คงพอ ก็ได้นะ ได้อยู่ ได้อยู่ เติมคอนทราสต์ไปสิ อีกนิดหนึ่ง คุณภาพ ถือพอได้ ใส่สีเขียวเข้าไปหน่อย ดีมาก ไอตัวเนี้ย มันจะเป็นประมาณว่ามันสามารถแบบเขี่ยไปว่าจะเขียวแบบไหน จะเขียวอมแบบเขียวอมเหลืองอะไรเงี้ย ลองเลื่อนๆดูตัวอื่นก็เหมือนกันครับ นี่ ประมาณนี้แล้วกันนะ เทียบกับภาพเก่าดู มันคนละเรื่องเลย เนี่ยเวลาเราถ่ายรูปอะ อยากให้มาสนใจการแต่งรูปด้วยนะ ไม่ใช่แบบถ่ายอย่างเดียว ผมว่าการแต่งรูปก็สนุกดี มันทำให้เราแก้ไขภาพได้แบบเนี่ย ดูดิ อย่างนี้ยังไม่อยากแต่งรูปกันอีกอะโอ้โห ใครจะบอกว่าจะจบหลังกล้องจบอะไรก็แล้วแต่ไม่เป็นไร เราว่าวิธีของเรานี่สนุกดี มาแต่งรูปแต่งอะไร ให้มันดูแบบ ดูดีกว่าเดิมอะ พอเราปรับไปแบบว่าดูมันสว่างขึ้นเยอะ คนอื่นคงแบบดูว่า เอ๊ะ ทำไมกลางวันเขาเปิดไฟกันด้วย เปล่าหรอกครับ เราถ่ายกันช่วงโพเพแล้ว แต่เราใช้โปรแกรมแต่งรูปไง มันก็เลยดูแบบว่า อุ้ย สว่าง เฮ้ย เปิดไฟด้วย ดูน่าสนใจเข้าไปอีก หลังจากที่เราได้ บริเวณนี้แบบว่า ดูชัดเจนขึ้น ดูใสขึ้น แต่ ท้องฟ้าขาวจั๊วะ ดูไม่น่าสนใจเลย แก้ปัญหาด้วยการ เทสีลงไปเลยแล้วกัน โดยใช้เครื่องมือ Gradient Filter กด Effect ทุกครั้งก็ได้นะครับ ถ้าค่าแบบว่า ไอ้พวกค่าต่างมันยังตั้งแบบที่เราตั้งไว้ก่อนนั้นเนี่ย บางทีเราลืมไง เราทาไปฟืบ เอาเฮ้ยทำไม เอาไม่เป็นแบบนี้ เราก็ต้องมากดที่ Effect เพื่อให้ค่าทุกอย่างเนี่ยกลับมาศูนย์ใหม่เหมือนเดิม โอเค งั้นเราก็ลาก Gradient Filter ลงมา เราก็ ใช้สีเหลืองนะ โอ้ยเยอะไปปะวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อุ้ย อันนี้แล้วแต่ความชอบนะของแต่ละคนว่าอยากให้มันประมาณไหน ผมแค่ทำเป็นไอเดียให้ดูเฉยๆ จากฟ้าขาวๆแบบว่าให้มันแบบ ดูแบบให้มัน เหมือนแสงเย็นๆ จริงๆมันก็แสงเย็นแหละแต่วันนั้นฟ้าไม่ดีจริงๆ เริ่มดูกลมกลืนมากขึ้น โอเคไหม เราเทียบกับภาพ เก่าอีกครั้งหนึ่งนะ ดู คนละเรื่องเลย การแก้ฝ้าหมอกไม่ใช่เรื่อง ยากอีกต่อไป เป็นเรื่องง่ายมากสำหรับคนแต่งรูป แต่ก็ต้องมีแบบว่า ผมว่าก็ต้องมีแบบ มีไอเดียนิดนึงว่าตรงไหนควรจะทำอะไรยังไง ดูโหดูภาพนี้ดิ คนละเรื่องอ่ะ ใครจะโยนเข้าไปทำใน Photoshop ต่อก็แล้วแต่ จะไปย้อมสีทำนู่นนี่นั่นให้มันละเอียดมากขึ้น ทำในสิ่งที่แบบ Lightroom มันทำไม่ได้ก็โยนเข้าไปใน Photoshop ต่อก็ได้ครับ โอเค น่าจะประมาณนี้ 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 ลองทำกันดูนะครับ จากภาพฝ้าหมอก หลายคน อาจจะเก็บมันเข้ากุไปแล้วก็ได้ แต่ลองหยิบมันขึ้นมาทำใหม่อีกครั้งหนึ่งดู ง่ายนิดเดียว โห โปรแกรม Lightroom ถ้าเราเข้าใจมัน ยังไงถ้า อยากให้ผม ทำ สอน แต่งภาพหรือแก้ไขภาพแบบไหนก็คอมเมนต์มาหรือก็มาพูดคุยกันได้นะครับในคอมเมนต์ ยังไงก็อย่าลืมฝากแชร์ฝากกด กดติดตามกันด้วยนะครับใน YouTube เดี๋ยวคลิปหน้าจะได้มาทำอะไรสนุกๆให้ดูกันต่อนะ โอเค โดยรวมนี่ประมาณนี้ ประมาณนี้ จริงๆ ถ้าผมทำเองก็คงจะแบบ เอาไปใส่แสงใน Photoshop ทำนู่นนี่นั่นนวลเนียนให้มากกว่านี้ อย่างภาพตัวฉบับนี้ประมาณนี้ อันนี้คือที่ทำไว้ ถ้าเพื่อนเล่น Flickr ก็เข้ามาคุยกันได้นะ Flickr นี่ตามชื่อนี้เลย ใน Flickr ก็เป็นที่ที่ผมชอบเก็บรูปไว้ เอาไว้ดูเล่น เป็นผลงาน นี่ครับประมาณนี้ อันนี้มีหยอดแสงโกงด้วย โอเค ก็ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ยังไงล่ะ ถ้าติดปัญหาตรงไหนก็คอมเมนต์ถามผมได้ เดี๋ยวผมก็มาตอบให้อยู่แล้ว โอเค คลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ